ครับวันนี้ก็มารีวิวเคสอัมพฤกษ์ครึ่งซีกน้องฟางนะครับผมเนื่องจากเส้นเลือดสมองแตกนะครับก็เลยเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีก อันนี้ <coughs> เป็นมาแล้ว1ปีนะครับแล้วก็มาเจอผมอันนี้คือก่อนการรักษานะครับก็จะเดินแบบนี้นะครับผม เห็นไหมครับมันไม่สัมพันธ์กัน เห็นไหมฮะ อันนี้ แล้วดูคลิปต่อมาครับก็คือหลังจากนวดรักษากับผมไปแล้ว2เดือนนะครับ2เดือน เห็นไหมครับ
จะได้ตัวปลิวกว่านี้ฮะ
อันนี้ฝึกให้ กำมือแล้วก็ยกแขนนะครับ จะได้มีแรงในการยกขานะครับผม อันนี้ให้เดินช้าๆนะครับฝึกให้เดินช้าๆเพื่อว่าสร้างกล้ามเนื้อนะครับ อันนี้คือ2เดือนหลังจากการรักษานะครับ มาดูครับ2ปีผ่านไป เป็นมาแล้ว3ปีนะครับแล้วก็มารักษาผ่านมาปีหนึ่งแล้วก็มารักษากับผม แล้วมาดูปีที่3ของการเป็นนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเข้านี่ครับ อันนี้คือสดๆร้อนๆวันนี้นะครับ
นี่นะครับน้องฟาง เส้นเลือดสมองแตก
จะเห็นนะครับว่าการเดินเนี่ย
เดี๋ยวคนนี้ลองวิ่งกลับมานะ
ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ คือน้องเขาก็บอกว่าคนแถวบ้านก็ทักว่าเอ้ย ไม่เดินไม่เหมือนเป็นคนอัมพฤกษ์นะครับ
นี่คนเส้นเลือดสมองแตกนะครับ 2 ปี
3 ปีแล้ว
3 ปีอ่ะ3 ปีอ่ะตั้งแต่ปี60อ่ะใช่ ก็โอเคแล้วนะ
ไอ้นั่นเนี่ย
ปลายเท้าโอเคแล้วนะ
ชวนทำเงี้ย
อันนี้นะครับ ก็ เป็นมาแล้ว1ปีแล้วก็มาเจอผม นะครับก็เริ่มเป็นมาตั้งแต่ปี60มาเริ่มเจอผมต้นปี61 62แล้วปีนี้ปี63พอติดโควิดปุ๊บก็หยุดไปเลยนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่รีวิวของปลายปีที่แล้วนะครับผมอันนี้ก็มารีวิวรวมเลยครับ ครับ